เจ้าหน้าที่ในเรือนจำแห่งนี้ขาดความรับผิดชอบจนน่าตกใจ เฮ้ย นักโทษทุกคนอ่ะแทบจะไม่ได้รับมนุษยธรรมแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจพวกเขา ซ้ำร้ายยังโดนดูถูกสารพัด ดังนั้นจึงไม่แปลกที่พวกเขาจะตอบโต้เราด้วยความโกรธแค้นถึงที่สุด พวกเขาไม่ควรต้องมีสภาพแบบนี้ จริงครับ มนุษย์ไม่ควรถูกกระทำเช่นนี้เลย พวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมพวกเขาต้องมาทำตามกฎของเราด้วย ไม่แปลกที่เขาจะตอบโต้เราด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง เฮ้ย เราจำเป็นต้องช่วยพวกเขา เราจะต้องเตรียมห้องเรียน โครงการบำบัดฟื้นฟู และศูนย์อาฝึกงานช่าง เพื่อที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เฮ้ คุณเข้าใจผิดแล้วหมอ เจ้าพวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์ มาดูให้เห็นกับตาตัวเองก็แล้วกัน มา ผมจะพาคุณหมอไปดู เฮ้ย นักโทษมอร์แกน ตื่นตื่น นี่ ลุกขึ้นมามอร์แกน มีคนมาเยี่ยมอ่ะ บำบัดฟื้นฟูเหรอ สอนลิ้นให้ดีดกีตาร์ยังจะดีเสียกว่า โถ คุณชื่ออะไรอ่ะ ตอบคำถามด้วย เฮนเฮนรี่ครับ อันนี้ เดี๋ยวนี้คงจะหนาวนะเฮนรี่ มี มีหมัด มีหมัดอยู่ในเตียงครับ พวกมันกำลังจะกินผมทั้งเป็น ยังดีที่ผมมีเสื้อไว้กันพวกหนู ผมไม่เคยเจอหนูที่ไหนตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน คุณนอนหลับสบายดีไหม นอน นอนไม่หลับเลยครับผม ผมได้แต่นั่งคิด ในนี้มีเวลาให้ผมคิดเยอะแยะเลย คุณคิดเรื่องอะไรอยู่อะ ส่วนใหญ่ผมจะคิด คิดอยากจะตาย แล้วก็คิดถึงลูกสาวของผม เธอจะต้องอยากให้นายเข้มแข็งอย่างแน่นอนเฮนรี่ และเธอเองก็คงลำบากใจกับเรื่องนี้ไม่ใช่น้อย ผม ผมอยู่หลังลูกกรงนี้มาตั้งแต่เธอเกิดแล้ว เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีผมอยู่บนโลก เฮนรี่ ไม่มีใครสายเกินไปที่จะกลับตัวหรอกนะ ผมจะกลับมาหาคุณอีก โอเค ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ ผมชื่อวอเตอร์ แล้วจัดการหนูพวกนั้นได้ไหม ที่นี่มันไม่ใช่ประเทศโลกที่สามนะ ผมมีสารหนูอยู่ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Prison Architect ใน part ที่สี่แล้วนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าวันนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรกันอีก อ่า หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เรือนจำ Acapulco State เราถูกตรวจสอบจากภาครัฐอย่างหนักหน่วง ผมอยากให้คุณรับตำแหน่งนี้ไปก่อนนะ จนกว่าเราจะหาคนมาเป็น ซี อี โอ แทนได้อย่างถาวร ช่วงนี้มีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในเรือนจำหลายครั้ง ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม แต่เรามีปัญหาที่เร่งด่วนกว่านั้น เบื้องบนตัดสินใจส่งนักโทษใหม่จำนวนมากมาให้เรา ชุดแรกจะมาถึงพรุ่งนี้ และเราไม่มีที่ขังพวกเขาแล้ว เราต้องการให้คุณสร้างห้องขังแดนใหม่ อ่า โดยต้องการความกว้างพอที่จะรับนักโทษพวกนี้ อ่า รู้สึกว่าเราจะต้อง อ่า สร้างห้องขังใหม่นะฮะ ผมได้วางผังห้องขังคร่าวๆไว้ให้แล้ว แล้วน่าจะมีห้องขังมากพอที่จะรองรับนักโทษใหม่พวกนี้ อ๋อ แล้วเราจะต้องสร้างห้องน้ำด้วย อ๋อ แล้วคุณจะทำตามผังของผมหรือจะออกแบบเป็นอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่คุณ โอเคครับผม งานของผมคือการดูแลสวัสดิภาพของคนพวกนี้ สร้างห้องขังแดนใหม่ให้เรียบร้อย จากนั้นเราค่อยมาคุยแผนงานกัน อ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง อ่า ห้องขังใหม่กันนะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่า เอาเป็นอิฐก่อนแล้วกันนะ ผม ผมจะวางตาม อ่า แปลนที่มันกำหนดไว้ให้เลยนะ จะได้เร็วนะครับผม แล้วก็ อ่า สร้างทางเดินก่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นทางเดิน อ่า เวลานักโทษเข้ามาจะได้เดินแบบสะดวกเท้าหน่อยนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็รอเวลาก่อนนะฮะ อ่า ปึ๊บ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  ส่วนด้านข้างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำเป็นลานกิจกรรมนะครับผม เอาไว้ให้นักโทษมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกันนะ อ่า ไม่ใช่หรอกมันอยู่ในไอ้นี่ด้วยครับผม ในภารกิจด้วย ในภารกิจมันจะมี อ่า ให้เตรียมห้องขังนักโทษสำหรับ อ่า สี่สิบ คนนะ แล้วก็เตรียมห้องอาบน้ำ แล้วก็เตรียมลานกิจกรรมนะครับผม แล้วก็รอนักโทษกลุ่มใหม่เข้ามา โอเค ตรงนี้คือลานกิจกรรม อ่า โอเค เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็ติดตั้งประตูห้องขังกันนะครับผม รู้สึกว่าเราจะต้องเดินระบบ อ่า น้ำใช่ไหม เดินระบบน้ำ เดินระบบไฟนะครับผม ในห้องขังนะ อ่า เดี๋ยวกันนะ ดูซิเราขาดอะไรไปบ้าง ตรงนี้กำหนดให้เป็นห้องขังนะฮะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ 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 เลย เลย เลยไม่ดี เลยไม่ดี อ่า ตรงนี้เป็นส่วนของห้องขังนะครับผม เป็นห้องขังแบบส่วนตัวนะ อ่า นี่กำหนดให้เป็นส่วนห้องขังให้หมดนะฮะ เดี๋ยวพอเรากำหนดส่วนที่เป็นห้องขังแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องระบบน้ำ แล้วก็มาใส่พวกเตียงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆสำหรับนักโทษนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ระบบน้ำมาแล้ว วางท่อนะฮะ ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะ อ่า ตรงนี้เป็นท่อ ท่อน้ำขนาดใหญ่นะครับผม เป็นท่อหลัก โอเค เพราะว่าถ้าเราวางท่อเล็กนะฮะ ไอ้ตรงพื้นที่ไกลๆนะครับผม น้ำมันจะไปไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางเป็นท่อใหญ่นะครับผม อ่า แล้วค่อยแตกแขนงเป็นท่อเล็กๆออกมา นี่ ตอนนี้ก็คนงานก็เริ่มขมักเขม้นทำงานกันแล้วนะ ระบบไฟก็เริ่มมาแล้วฮะ นี่เป็นสายไฟ สายไฟนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ วางจนทั่วห้องขังก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแยกแตกแขนงไปเองนะครับผม อ่า ตอนนี้ห้องขังเราก็เริ่มมีไฟแล้วนะ ไหนดูสิ แล้วก็ใส่เตียง ใส่เตียงเข้าไป ใส่เตียง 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 อ่า นี่ครับ ใส่ไปให้เต็มนะ โอเค นักโทษจะได้นอนกันอย่างสบายๆนะครับผม เราต้องดูแลสวัสดิการของนักโทษให้ดีที่สุดนะ นี่ตอนนี้ <laughs> แบกเตียงเข้าไปแล้วครับ ส่วนตรงนี้เป็นลานกิจกรรม ป๊าบ ลานกิจกรรมนี้เราก็ต้องมีสิ่งบันเทิงที่เยอะหน่อย จัดเต็มครับผม ทีวีจอแบนขนาดใหญ่ อ่า แล้วก็โซฟา เอาไว้นั่งดูทีวีกันแบบเพลินๆ ปั๊บ สามตัวไปเลย งบประมาณไม่อั้นครับผม นี่ทีวีอีกเครื่องหนึ่ง ไหน เอาอีก เอาอีก ตรงนี้เป็นโซฟาเล็ก อ่า นักโทษจะ อ่า นักโทษจะได้มีอะไรทำนะครับผม มันจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะ แล้วก็มีชั้นหนังสือให้อ่านนะครับผม อ่า จะได้มีอะไรทำ แล้วก็ที่สำคัญครับ ขาดไม่ได้ครับ คือโต๊ะสนุก อ่า มีอะไรไหม โทรศัพท์ โทรศัพท์นี่ อ่า นักโทษมันจะได้เอาไว้โทรหาญาตินะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องใช้ตู้น้ำ ตู้กดน้ำ เอาไปตู้นึงแล้วกัน แล้วก็ตู้เกม ตู้เกมก็มาครับผม อ่า ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อมีนักโทษที่เป็นเกมเมอร์นะฮะ เดี๋ยวจะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลงแดงตายนะครับผม ไม่ได้เล่นเกม โอเค แล้วก็เดินสายไฟเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราก็มาเริ่มวางเตียงกันใหม่ดีกว่า อ้าว ไม่ใช่วางเตียงกันใหม่ วางเตียงกันต่อ ยังขาดโถส้วมนะ คือเราต้องวางเตียงแล้ว แล้วก็มาวางโถส้วมต่อนะครับผม โอเค อ่ารู้สึกว่าจะมีสายโทรเข้ามานะฮะ อ่าเข้าสู่เนื้อเรื่องนะ ผมบอกว่าคุณจะมาเข้า session บำบัดของผมบ้างนะ ผมคงทำไม่ได้ผมอยู่ในรูนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว มาเจอกันวันละครั้งก็พอ ผมหมายถึงทุกที่ในคุกเหม็นๆนี่ทั้งข้างนอกและข้างในพวกนั้นไม่ให้ผมเจอครอบครัวผมทำพลาดแล้วผมก็คงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เฮนรี่ทุกอย่างจะดีขึ้นผมจะอยู่ข้างคุณเอง ตลกชะมัด เขาเขาพูดเหมือนคุณเลย เคยกันเหรอเฮนรี่บอกผมได้ไหม อ่ารู้สึกว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับผม เขาดูแลผม ไอ้นี่ไอ้นั่นนี่หว่าไอ้ อะไรวะไอ้ ไอ้โจรที่โดนยิงตายเมื่อ part ที่แล้วอ่ะ ใช่ไหม ไอ้เบเนดิกอะฮะตั้งแต่ตอนนั้นเรายังเด็ก เอาปล้นธนาคารกับเบเนดิกนะฮะ ตั้งสติให้ดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่ข้างแกเอง เอาละครับผม ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้นะ แล้วส่งเงินมา รีบหยิบเงินเร็ว เร็วสิ อ่ะอ่ะ อันนี้นาย เฮ้ย เฮ้ยตายเถอะ น้ำมัน ซอบเอ้ย กับข้าวครับกับข้าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ โอเคเอาโลยิงต่อสู้กันแล้ว ชิบหายแล้ว ยิงมันสิรออะไรอยู่ล่ะแก เฮ้ย นี่นะ พวกบ้าเอ้ย เอ้ยตายเถอะ มากลัวอะไรกันตอนนี้ยิงสิวะ โอ้ บ้าเอ้ย นี่นะอือ โอ้ยิงตำรวจตายครับผม โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ย โอ้ย มันยิงฉัน แย่แล้วแย่แล้วไม่นะอย่ายิงอย่ายิงได้โปรดได้โปรดได้โปรดอย่ายิงผม และแล้วก็โดนจับตัวครับผมทั้งสองคนเลย อ๋อนี่คือสาเหตุที่อาเบเนดิกโดนจับตัวนะครับผม ปล้นธนาคาร นักโทษเบเนดิก นักโทษมอร์แกนเฮนรี่ ข้างฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ เขาไม่อยู่แล้ว เอาอย่างนี้นะคุณมารับการบำบัดครั้งต่อไปกับผม อ่าแล้วผมจะขอสารวัตรให้คุณได้เจอกับเมียกับลูกดีไหม ฮะคุณจะช่วยผมจริงเหรอ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเฮนรี่ผมอยากจะช่วยนักโทษทุกคนในนี้ โอ้โหคุณหมอแม่งโคตรเท่อะฮะ โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว เราเธอเหมือนคนพวกนี้เป็นขยะมานาน เราจะต้องหยุดได้แล้ว ซี อี โอ คนเก่าไม่ศรัทธาในการปฏิรูปเรือนจำเลย แต่ผมเห็นว่าเราควรมอบความหวังให้กับพวกเขา มอบอนาคตให้กับพวกเขา เราจะสอนทักษะที่จำเป็น เช่นงานช่างและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้พวกเขาออกไปจากที่นี่และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป เราควรเริ่มโครงการฝึกความรู้เชิงวิชาชีพ มอบสิ่งที่นำไปใช้ประกอบอาชีพได้จริง อย่างน้อยเขาก็จะได้มีอนาคตอย่างที่หวังเอาไว้ อ่า โอเคครับผมรู้สึกว่าเราจะต้อง โอ้โห เพียบเลยวะ <laughs> จัดโครงการฝึกทักษะการทำงานนะฮะ เออ เดี๋ยวกันนะ เออ เดี๋ยวกันมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เยอะมากครับผม โอ้ นักโทษสิบคน กำหนดระดับ การรับนักโทษ อ๋อ เป็นสิบคนต่อวัน เหมือนกับว่าเราจะต้องลดจำนวน อ่า การรับนักโทษลงด้วยนะ ให้เป็นสิบคนต่อวันนะครับผม โอเค เราก็ต้องค่อยๆทำไปทีละข้อนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ เยอะว่ะ เดี๋ยวก่อน ทำอันไหนก่อนดีวะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผนผังตัวนี้ก่อนนะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวดูสิ เอ่อ ตรงนี้นะครับผม แผนผังตรงนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแผนผังการบริหารคุกนะฮะ เราจะต้องนำโครงการที่ดอกเตอร์นำเสนอนะ เอามาเสนอที่แผนการบริหารตรงนี้นะฮะ นี่การศึกษา โอเค แล้วก็แรงงานนักโทษ โอเค แล้วก็รอแค่ รอการอนุมัติครับผม แค่นั้นเอง ผมว่ามันก็คล้ายๆกับตารางการอัปเกรดอะไรประมาณนั่นแหละ อ่า สังเกตนะมันจะมีขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ อ่า ตอนนั้นถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็คือ ได้รับการอนุมัติ แล้วนี่ผมก็ได้ทำการต่อเติมอาคารบางส่วนบ้างแล้วนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาสร้างพวก อ่า ศูนย์ฝึกอาชีพต่างๆ แล้วก็ อ่า ห้องเรียน อ่า เพื่อที่ได้ให้การศึกษากับนักโทษนะครับผม ตรงนี้ก็วางประตูไว้ก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะฮะ คือในส่วนนี้นะครับผมมันจะเป็น อ่า การเริ่มโครงการต่างๆนะ ก็หลังจากที่โครงการของเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูตรงส่วนนี้นะครับผม อ่า ดูซิว่าเราจะต้องทำโครงการอะไรบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีการฝึกทักษะงานไม้ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยอะไรสุขอนามัยครอบครัวอะไรเนี่ยฮะ เอ๊ะ ยังไม่สามารถที่จะเริ่มโครงการได้นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ตารางกิจกรรมก่อน คือตารางกิจกรรมประจำวันนะฮะ นี่ตรงนี้เรา คือมันว่างอะ มันมีเวลาว่างเยอะมาก เรายังไม่มี อ่า ตารางกิจกรรมนะครับผม เราต้อง อ่า จัดสรรตารางนะครับผม ซึ่ง อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เอาสักสามชั่วโมงดีกว่านะผมว่านะ แป๊บหนึ่งนะ ลานกิจกรรม อืม น่าจะตรงนี้มั้งผมว่านะ เอาสักว่า วันละหกชั่วโมงแล้วกันเนาะ เวลาทำงาน ก็คือการจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับผม มันจะใช้ช่วงเวลาการทำงานตรงนี้แหละฮะ อ่า เป็นการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดยาเสพติดการฝึกอาชีพ ส่วนช่วงที่เป็นสีเขียวก็คือช่วงเวลาว่างให้นักโทษไปเล่นนู่นเล่นนี่ไป น่ะ ได้แล้วเห็นปะ ยังไม่สามารถที่จะเริ่มได้ไม่พบห้อง อ้าวชิบหายยังไม่ได้สร้างห้องกิจกรรม โอเค เดี๋ยวเรามาทำห้องกันก่อนดีกว่า งงว่ะ <laughs> อ่า ตรงส่วนนี้นะครับผม มันก็จะเป็นห้องที่เราจะใช้เป็น อ่า ห้องที่เราจะเริ่มการ เขาเรียกว่าเป็นโครงการนะครับผม ฝึกทักษะคนงาน อ่า เราจะแบ่งเป็นสามห้องนะ ห้องนี้เอาไว้เป็นห้องสอนทักษะด้านงานไม้แล้วกันนะผมว่านะ อ่า ปุ๊บ เราก็ต้องวางโต๊ะ ที่จำเป็นนะครับผม ใช้อะไรกัน เลื่อย เลื่อยไฟฟ้า อ่า สามตัว เอ๊ะ สองตัวก็พอแล้วมั้ง เอ๊ะ หรือว่าสาม อ่า โอเค ไม่เป็นไร สองก็พอละ โอเค เอ๊ะ มันจะพอหรือเปล่าวะในห้องเนี้ย น่าจะพอมั้ง แล้วก็ เดี๋ยวรอดูกันมาก่อนนะฮะ ต้องใช้ ส่วนนี้เป็นห้องเรียนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอาโต๊ะเรียนวางไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค วางสลับกันนะฮะ รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ อ่า โต๊ะสำนักงานด้วยนะ โต๊ะสำนักงาน โอเค โต๊ะสำนักงานสองตัวครับผม โต๊ะคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ปึ๊บ วางได้กี่ตัว วางได้สามตัวนะ โอเค ตอนนี้ห้องเรียนแล้วก็ได้ห้องเรียนมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มโครงการการศึกษาขั้นพื้นฐานกันเลยดีกว่า ผมว่านะ ดูซิว่ามีขาดอะไรอยู่หรือเปล่า มันไม่ขึ้นตัวสีแดงแล้วนะ แปลว่า ห้องช่างไม้ของเราก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มโครงการกันดีกว่า ตรงไหนว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานน่ะ อ่า นี่ไง อ่า นี่ไง หลักสูตร โครงการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะ โอเค เริ่มเลย ก็พอห้องเรียนเราพร้อมนะครับผม เราก็สามารถที่จะเริ่มโครงการได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็ตามนะ อ่า ตอนนี้เราก็รอไปก่อน รอให้เปอร์เซ็นต์มันขึ้นนะครับผม พอเปอร์เซ็นต์มันถึงปุ๊บ ภารกิจของเราก็จะผ่านทันที ตอนนี้โครงการของเราก็เริ่มไปแล้วนะครับผม สองโครงการด้วยกัน โอเคครับผม รู้สึกว่าด็อกเตอร์จะโทรมาอีกแล้วนะ ผมขอร้องสารวัตรให้อนุญาตให้ครอบครัวของมอร์แกนได้เข้าเยี่ยมเป็นการกรณีพิเศษ โอ้ เยี่ยมเลยครับผม นี่ไงลูกกับเมียของมอร์แกนครับผม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแครี่มอร์แกน ฉันขอมาเยี่ยมแฮร์รี่มอร์แกนค่ะ ยืนหลังเส้นด้วยครับ ยืนหลังเส้นด้วย ขอโทษค่ะ ฉันมาขอเยี่ยมแฮร์รี่ แฮร์รี่มอร์แกนค่ะ เขาเป็นสามีของฉัน ผมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ กรุณายืนหลังเส้นด้วยครับ เดี๋ยวนี้ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ขอโทษจริงค่ะ เฮ้ย ทำไมผู้คุมเกมนี้มันโหดจังวะ มึงพูดดีๆไม่ได้เหรอวะ <laughs> โอเค โอเค มาเลย ผมไม่มีเวลาทั้งวันนะครับผม คุณชื่ออะไรอ่ะ เคลลี่ เคลลี่มอร์แกนค่ะ ฉันมาขอเยี่ยมเฮนรี่มอร์แกน นี่คือลูกสาวของเขา จะให้บอกเขาแบบนี้ใช่ไหม อยากพูดอะไรกับเขาอีกไหม อ่า รู้สึกว่าตอนนี้ เรื่องกำลัง happy นะฮะ เคลลี่ อ้าว เกรงใจว่าจะเข้าใจผิดนะ เราไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมนักโทษมอร์แกนแล้ว อ้าว ลูกร้องไห้เลยครับผม ว่าไงนะคะ ขอโทษด้วย เราตรวจพบเหล้าในห้องขังของเขาเมื่อเช้านี้ ดิฉันคงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะ ฉันเสียเวลาเดินทางมาตั้งสองชั่วโมง ลูกฉันฉันก็ร้องไห้ไม่หยุด ไม่ยุติธรรมเลย เสียใจด้วยนะคะ ของแบบนั้นมีแต่ในโลกที่สวยงามอย่างดิสนีย์แลนด์เท่านั้นแหละ ที่นี่ไม่มีหรอกนะ ถ้างั้นช่วยเอารูปนี้ให้เขาด้วย ได้เลยเขาคงจะไม่มีใครมาเยี่ยมอีกสักพัก อยากบอกอะไรถึงเขาไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี กลับเลยครับ โอ้ยยามอ้วนเอ้ยยวน ไม่ ไม่นะเดี๋ยวก่อน ทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะพูดกับเธอ โอ้ยนี่มันทำลายโต๊ะ ทำลายข้าวของครับผม โมโห โดนจับเรียบร้อย มึงขังลืมแน่ครับผมเฮนรี่ เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย อ่า ด็อกเตอร์โทรมาอีกแล้วฮะ เฮ้ย น่าผิดหวังจริง วิธีที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างแท้จริงอ่ะ นั่นเป็นเรื่องยากมากเลย เราต้องสอนให้พวกเขาช่วยเหลือตัวเองได้ เห็นได้ชัดว่าเราต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบการเยี่ยมนักโทษ มีครอบครัวนักโทษจำนวนมากรอคิวอยู่ และเราไม่พร้อมที่จะดูแลคนจำนวนมากขนาดนั้น ผมอยากให้คุณสร้างห้องเยี่ยมนักโทษแห่งใหม่ แม้จะไม่คำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับมอร์แกน ผมคิดว่า เอ่อ เรายังจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาครั้งนี้ นักโทษคนอื่นๆก็มีครอบครัวเหมือนกัน นอกจากนี้เราจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมให้ทันกับจำนวนนักโทษที่จะหลั่งไหลเข้ามา ปรับปรุงเรือนจำของเราเพื่อให้นักโทษทุกคนมีห้องขังคุณภาพดี สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับผมเราจะต้องสร้าง ห้องที่ใช้สำหรับเข้าเยี่ยมนักโทษนะครับผมแห่งใหม่นะ โอเค จะได้เพียงพอกับการคนที่จะหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมนักโทษนะฮะ แล้วก็ขยายห้องขังนะครับผมให้เป็นห้องขังแบบ แปดสิบ ห้องขังนะฮะ ดูสิ นี่ ขยายความจุของเรือนจำนะฮะ แล้วก็มี สร้างห้องพิธีกรรมด้วย โอ้ เดี๋ยวกันนะ ห้องพิธีกรรม ห้องไหนดีวะ น่าจะเป็นห้องข้างๆเนี่ยนะครับผม ไหนดูสิ อ่า เราจะกำหนดตรงนี้ให้เป็นห้องพิธีกรรมนะครับผม เอาไว้สำหรับเป็นโบสถ์ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มโทรศัพท์นะครับผม อ่า ในลานกิจกรรมนะครับผม ตามที่เขากำหนดเอาไว้นะ คือเพิ่มให้เยอะๆเลย นักโทษจะได้มีเวลาที่จะ อ่า ไปโทรศัพท์หาครอบครัวบ้างนะ อ่า ต่อไปเราจะทำอะไรกันดีเดี๋ยวกันนะ ผมขออ่านก่อนนะ ไหนเดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้ห้องเยี่ยมนักโทษกับห้องพิธีกรรมของเราเสร็จยัง อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค มีอะไรที่เราจะต้องเพิ่มเติมอีกไหม อ่า รู้สึกว่าเราจะต้องขยายคุกนะครับผม เป็นแบบ แปดสิบ ห้องขังนะ โหใหญ่ไปป่าวะเนี่ย โห สร้างเซิร์ฟเวอร์เลย ผมว่ามันใหญ่ไปว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งบประมาณไม่จำกัดนะครับผม อ่า ที่เห็นนี่ก็คือห้องเยี่ยมนักโทษของเรานะครับผม ตอนนี้นักโทษก็ หลั่งไหลเข้ามานะ แล้วก็มาพบญาติกันนะฮะ โอเค นี่นักโทษ ไอ้นี่ ไอ้นี่อยู่จนแก่เลยวะ หน้าย่นเลย โอเค ตอนนี้เราก็รอให้ อ่า สร้างห้องขังแห่งใหม่เสร็จกันนะครับผม คิดว่าภารกิจก็น่าจะเสร็จสิ้นกันหมดนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ได้ทำไปหมดเรียบร้อยแล้ว โอเค รอเร่งความเร็วอย่างเดียวฮะ โอ้ ตอนนี้ห้องขังของเราก็ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วก็เหมือนจะสงบเรียบร้อยดีนะ อ่า ตอนนี้โครงการ ห้องขังแห่งใหม่ของเรานะครับผมก็ดำเนินการไปได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอ้ เร่งความเร็วหน่อย <laughs> ทำไมแต่ละห้องมันไม่เท่ากันเลยวะ เออ ค่อยๆทำไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เร็วหน่อย เร็วหน่อย ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับผม รอแค่เวลาอย่างเดียว รอให้มันเสร็จนะฮะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า มีต้องซ่อมแซมตรงไหนบ้างตรงนี้เหรอ ตรงนี้มัน บางห้องก็เล็ก บางห้องก็ใหญ่นะครับผม <laughs> คือทำไปแบบโลกๆอ่ะ มั่วๆอ่ะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร มันคงไม่ตีกันหรอกนะ เฮ้ย ฉันอยู่ห้องเล็ก เอ็งอยู่ห้องใหญ่อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมวางเตียงก่อนนะ อ่า ดูดิ <laughs> ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะฮะ โอ้ห้องนี้มันใหญ่สุดอะ อย่างกับห้อง วี ไอ พี อะครับผม อ่า เตียง ห้องนี้ออกยาวนิดนึงนะครับผม อ่ะ มันจะได้ดูไม่ซ้ำซากจำเจนะครับผม ห้องขังเรา อ้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เกิดขึ้นอีกแก ผม ผมแจ้งให้ทราบว่ามีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายเกิดขึ้นอีกแล้ว ผมบ้าอะไรมึงเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ดูเหมือนว่านักโทษของเราคนหนึ่งจะกินสารหนูเข้าไปนะครับผม ดอกเตอร์เฮิร์ตกำลังเดินทางมาชันสูตรพลิกศพนะครับ โอ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าเป็นมอร์แกนนะฮะ เฮ้ย มอร์แกนกินยาฆ่าตัวตายครับผม โอ้โห ตาย สิ่งที่ทำมาครับผมทั้งหมด เปล่าประโยชน์ ช่วยเขาไม่ได้จริงๆฮะ คุกนี่มันเป็นนรกจริง อ้าว คุณคิดว่าเธอเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตของคุณหรือเปล่า เค ยังไม่ตาย ก็น่าจะอย่างนั้นนะนะ ทุกคนกลับตัวได้เสมอ